ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ อายะห์ที่หนึ่งร้อยหก อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า
ما ننسخ من آية أو ننسها نأت بخير منها أو مثلها. ألم تعلم أن الله على كل شيء قدير.
ความว่าอายะใดที่เรายกเลิก หรือทำให้มันลืมเลือนไป เราก็จะนำสิ่งที่ดีกว่ามัน หรือที่เท่าเทียมกับมันมาแทนที่ เจ้าไม่รู้หรอกหรือว่าอัลลอฮ์นั้นทรงเดชานุภาพเหนือทุกๆสิ่ง คำอธิบายของอายะนี้ ข้อความของอายะนี้ประกอบด้วยสองส่วนที่เป็นเงื่อนไขสัมพันธ์กันคือ ข้อความแรก ที่กล่าวว่าอายะใดที่เรายกเลิก หรือทำให้มันลืมเลือนไป ข้อความที่สองที่กล่าวว่าเราก็จะนำสิ่งที่ดีกว่ามัน หรือเท่าเทียมกับมันมาแทนที่ ในทางภาษานั้นคำว่ามา ที่ปรากฏอยู่ในต้นอายะคือ อิสมุนชัร ส่วนคำว่านะตี ที่ปรากฏวรรคถัดมาคือจาวาบุชัร ซึ่งอธิบายความซึ่งกันและกัน คำว่าอายะใดที่เรายกเลิกคือ ยกเลิกหรือเปลี่ยนแปลงข้อบัญญัติบางประการตามวาระแห่งการประทานอัลกุรอาน ซึ่งหมายถึงเฉพาะอายะที่เป็นข้อบัญญัติเท่านั้น เช่นเปลี่ยนข้อบัญญัติจากฮาลาลเป็นฮารอม หรือจากฮารอมเป็นฮาลาล จากอนุมัติเป็นการห้าม หรือจากการห้ามเป็นการอนุมัติ ซึ่งทั้งหมดนี้อยู่ในกฎเกณฑ์ของคำสั่งใช้และคำสั่งห้าม ตัวอย่างเช่น ข้อบัญญัติเกี่ยวกับน้ำเมาที่ทยอยลงมาเป็นวาระดังนี้ ระยะแรกยังไม่มีการห้ามเด็ดขาดแต่บอกถึงคุณและโทษ อัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า
يسألونك عن الخمر والميسر قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس وإثمهما أكبر من نفعهما.
ความว่าพวกเขาจะถามเจ้าเกี่ยวกับน้ำเมาและการพนัน จงกล่าวเถิด ในมันทั้งสองนั้นมีโทษใหญ่หลวง และมีคุณแก่มนุษย์ แต่โทษของมันทั้งสองนั้นใหญ่กว่าคุณประโยชน์ ซูเราะห์อัลบะกอเราะห์ อายะที่สองร้อยสิบเก้า ระยะที่สอง จำกัดปริมาณและระยะเวลาการดื่มกระทั่งระยะส่างเมา อัลเลาะห์ตะอาลาได้กล่าวว่า
يا أيها الذين آمنوا لا تقربوا الصلاة وأنتم سكارى حتى تعلموا ما تقولون.
ความว่าโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลาย พวกเจ้าจงอย่าเข้าใกล้การละหมาดในขณะที่พวกเจ้าเมาจนกว่าพวกเจ้าจะรู้ถึงสิ่งที่พวกเจ้าพูดซูเราะห์อันนิซาอายะที่สี่สิบสามระยะที่สามห้ามเด็ดขาดอัลลอฮฺตะอาลาได้กล่าวว่า
يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون.
ความว่าโอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายอันที่จริงน้ำเมา การพนันแท่นบูชาการเสี่ยงทายคือสิ่งโสโครกเป็นการกระทำของชัยฏอน ดังนั้นพวกเจ้าจงออกห่างจากมันเพื่อว่าพวกเจ้าจะได้รับความสำเร็จซูเราะห์อัลมาอิดะห์อายะที่เก้าสิบในกรณีดังกล่าวนี้คือการยกเลิกข้อบัญญัติแต่ไม่ได้ยกเลิกข้อความกล่าวคือข้อความของอายะห์ยังคงถูกอ่านเหมือนเดิมแต่ให้ถือเอาอายะที่ถูกประทานลงมาล่าสุดเป็นข้อบัญญัติส่วนข้อความในอายะใดที่เป็นการบอกเล่าเช่นอายะที่กล่าวเกี่ยวกับเรื่องราวของประชาชาติยุคก่อนมิได้เข้าอยู่ในความหมายของการยกเลิกข้อบัญญัติแต่อย่างใดคำว่าหรือทำให้มันลืมเลือนไปข้อความของอัลกุรอานบางส่วนที่ถูกทำให้ลืมเลือนไปจากความทรงจำคือถูกยกเลิกถ้อยคำและความหมายซึ่งก่อนหน้านั้นเหล่าซอฮาบะห์เคยอ่านข้อความดังกล่าว
سعيد بن جبير عن ابن عباس قال: قال عمر: أبي أقرأنا وإنا, وإنا لندع من لحن أبي، وأبي, وأبي يقول: أخذته من في رسول الله صلى الله عليه وسلم فلا أتركه لشيء. قال الله تعالى: ما ننسخ من آية أو ننسها.
ความว่าจากท่านซะอีดบินจูเบรจากท่านอิบเนอับบาสกล่าวว่าท่านอุมัรได้กล่าวว่าผู้ที่อ่านอัลกุรอานดีที่สุดในหมู่พวกเราคือท่านอุบัยและผู้ที่ตัดสินดีที่สุดในหมู่พวกเราคือท่านอาลีและพวกเราไม่ได้ละเลยถ้อยคำของท่านอุบัยทั้งนี้เนื่องจากท่านอุบัยได้กล่าวว่าฉันไม่ได้ละทิ้งสิ่งใดที่ฉันเคยได้ยินจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมพระองค์อัลลอฮ์ผู้ทรงสูงส่งกล่าวว่าอายะใดที่เรายกเลิกหรือทำให้มันลืมเลือนไป โปรดดูซอฮีฮ์บุคอรีหะดีษเลขที่ สี่พันหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ด ข้อความของอายะนี้เป็นหลักฐานชัดเจนว่าพระองค์อัลลอฮ์ได้ทรงทำให้ข้อความของอัลกุรอานบางส่วนถูกลืมเลือนไปจากความทรงจำของเหล่าซอฮาบะห์ทั้งๆที่พวกเขาเคยอ่านกันในยุคที่อัลกุรอานถูกประทานลงมาและอายะนี้เป็นหลักฐานลบล้างข้อกล่าวหา และใส่ร้ายของเหล่าชีอะห์อิหม่ามสิบสองที่มีต่อบรรดาซอฮาบะห์ว่าได้ตัดถอนอัลกุรอานออกไปโดยพลการจนกระทั่งทำให้อัลกุรอานไม่ครบแต่พระองค์อัลลอฮ์ทรงยืนยันว่าเป็นพระประสงค์ของพระองค์ที่จะทำให้มันลืมเลือนไปด้วยการกล่าวว่าอายะใดที่เรายกเลิกหรือทำให้มันลืมเลือนไป ดังนั้นกรณีนี้จึงเป็นเรื่องของอัลลอฮ์โดยเฉพาะไม่ใช่เรื่องของมนุษย์พระองค์อัลลอฮ์ทรงกล่าวว่า
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
ความว่าแท้จริงเราได้ให้ข้อตักเตือนอัลกุรอานลงมาและแท้จริงเราเป็นผู้รักษามันอย่างแน่นอนซูเราะห์อัลฮิจญ์อายะที่เก้า